อ้าวฮานี่ อ้าวฮานี่ อีนี่ปะ เป็นล่ำล่ำยาวพี่น้องค่ะ เอาเป็นล่ำอะไรนะว่าสุสเนน สุสเนน อ่ะลงไล่ล่ำสุสเนนค่ะพี่น้อง สุสเนน เอาละฮะนี่แล้วจังว่า ปลาลาแก้มไอปลาลาปาสนาปาสู่เจ้าสานา สาวหมอลำมีสู้กะสิละมีแฟนกะสิไล ละขันเจ้าใจข่อยใจเฮามาเว้ากันไหมบ่ไล อาย เอาสวดสวดเนี่ยค่ะคุณแม่คะ โอ้ยละน้อง โอ้ นวลนวลเอ๋ย เป็นการยาวล่ำทางสันสุดสะแนนค่ะพี่น้อง เยอะ
พี่น้องบรรยากาศ
แม่นว่า เด้อนายแม่นว่าเด้อนายฟังเสียงเบาสมาบ้านเป็นเล้าคำเบาคำอ่อยความไปสมาบ้านใจจ้อยคำเบาพี่ชายฟังเสียงอายเบาอ่อยไปสาวเบาแซวเดือนแซวดาวก้าวไปคำเยยเคยเห็นพ่อหมอลำหลายคนผ่านเคยเห็นพ่อหมอลำหลายคนผ่านปากหวานสีเจ้าเอาคำเบาไปสาวถึงคราวมีรักปักจิต ถึงคราวมีรักปักจิตมีคู่ชีวิตจะทำตัวอย่างไร พี่จ๋าน้องไม่กล้าเชื่อใจ พี่จ๋าน้องไม่กล้าเชื่อใจก็นอนร้องไห้เมื่อพี่ชายหลอกลวงอยากลวงละให้ดูใจไปก่อน อยากลวงละให้ดูใจไปก่อนสามปีงามงอนพี่จะรอได้ไหม พิสูจน์ว่ารักน้องจริงใจ พิสูจน์ว่ารักน้องจริงใจสามปีผ่านไปให้พี่มาแต่งดองสามปีผ่านไปให้พี่มาแต่งดองน้องดูแม่กระชายจริงคือว่าน้องดูแม่กระชายจริงคือว่ อีกสามปีข้างหน้าจะมาเว้าสู่ขอ จะรอสามปีดังว่า จะรอสามปีดังว่าใครลืมสัญญาให้ป้าผ่าหัวโต พี่จ๋ารักจริงต้องรอ พี่จ๋ารักจริงต้องรอสามปีนั้นหนอถ้ารอได้เจอกันสามปีนั้นหนอถ้ารอได้เจอกัน ถึงวันนั้นไผจริงไปลายถึงวันนั้นไผจริงไปลายมันบ่ดนดอกไอ้กันชายนั่น ความรักจริงบ่ดูถูกลิงจนพร้อมสิเป็นคนรักพึ่งพายามไผดูแลได้ยามเจ็บยามป่วยหรือยามสวยป่วยไข้อาศัยพึ่งพิงความรักยิ่งเป็นผัวทอเมียพายความรักยิ่งเป็นผัวทอเมียพายอยากปันใดพากันเด้อซอยดันถึงเอาผัวเมียเข้าใจกันคือว่าผัวเมียเข้าใจกันคือให้เป็นสร้างเขาหน้าอีนางน้องอยู่หลัง อยู่หลังอีนางน้องอยู่หลัง มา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 แล้วเข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วป้า ขอบคุณค่ะ ป้า หมอแก้มหมอแก้มกับปากเป็นอยุตอนนี้ สุดยอดค่ะพี่น้องอีบอยอีแม่เข้ามาฟังหลองฟังล่ำค่ะ หอดแล้ว แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาห้องล่ำอยู่นี่แหละพวกเราไปใส่
ปอมแปมกินข้าวละกิโล ไปไปบ้านแม่ปะ
ไปบ้าน
ใกล้ๆอาบน้ำมายัง ไปไปกินข้าวแรงบ้านแม่ปะ
อีพ่ออีแม่เฮามา แต่เว้นแห้งมื้อนี้เต็มมื้อนี้เต็มตลอดเลยว่ะ
ปอมแปมไปบ้านแม่บออันนำติดตามตลอดเด้อ
ท่านทายคลิปอย่าง อย่างพ่อการใช้ไปก่อน
โตเตรียมตัวไปน้องเต้าใช่ไหมลูก
เมียนค่ะ ไปบ้านอ้ายค่ะ
แม่มาใบายสามโมงที่ไป นำติดตามตลอด
ขอบคุณค่ะ
มาเท่านาบ้านแม่นะอยู่บ้านเจี้ยวเนี่ย
อุ้ยไก่เป็นบ่ค่ะ เจอกันเลยเจอกันเลยครับ
โอ้ย
เอาอีกเหรอ
มี
พ่อเอาอีกแล้ว บ่ย่านล่ะขายบ่ออกบ่
มีค่ะ โอ้ยค่ะ
เห็นหลัก
เห็นจะอยู่ในคันคูผู้ใหญ่เนาะอยู่ใน
อยู่ในกล่องบ่ค่ะ
ในกล้องเบิ่งตลอดเนี่ยไอ้ตันเนี่ย
จอยลงแห้งจอย
ตำรวจเด้อ
ฮะไป
อืมตำรวจ
เอาเฮา ตั้งขบวนไปขอเลยเฮา
เฮ็ดจังไดล่ะเฮา
บ่ต้อง
ไป
บ่ต้อง
ก็สิ
เอาวะ
ให้เขามาขอด้วยเฮา
ได้เป็นไผ่เพชรบูรณ์ได้นี่
ปอมแปม อายุหลายปานใด
ยี่สิบสี่ค่ะ
โอ้เอาคนน้อยกัน
หลาย option มีหลาย option พี่น้อง
อือหือ
โอ้บักขามเต็มเลยมาฝากปอมแปมโอ้บ่แม่นไปร้านบักขามมาติลูก
ที่ร้านบักขามค่ะแม่
ได้บักขามได้อีมาบ่ล่ะ
บ่ได้เอามาจักอย่างเปล่าเลยค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะลูก
โอ้ยงวง
สาวให้ฟังเสียงตึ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 งคืนคืนกองละห้องทรงทางไกลออกพรรษานี่แม่นฝนลาไล ลาไลเปลี่ยนไปแนวจ้อยลมหนาววอยมาตีหัวเขาบัดยามลมหนาวหัวเขาเริ่มกองเริ่มกองในสมองน้องคิดฮอดอาย ฮอดอายหลายน้องละเมออ้อแต่ใด ว่านี่ ว่านี่แล้วล่ะแม่นฮอดใช้แล้วบัดนี้ ลืม มาวันนี้เขาก็ต้องล่ำเพื่อนสู่เพิ่นนี้ ล่ำเพื่อนค่ะพี่น้อง เอาเป็นล่ำเพื่อนหงทอง เกิดก่อนหงทองเขาหากินก่อนเก้านี่ละตัน ก่อนไม่เขาจือไปเลย
ไปขึ้นทางนั้นนะระวังมันที่เราหัว อีกหน่อยนึง
สายลมแล้วก็โชยพัดต้องสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเสินเสินอ้างโยกย้ายไปเสินเสินร้องลำเพลินเกียร์เสียงต่อร้องเพลงคอแคนเล่นสู่เสียงซึ่งเอาละเสียงแคนเจ้าต่อละเสียงซ้อออกก่อนที่นั่งนองโอ้ยแข หัวใจหงทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้นไม่ล่อเราถึงแม้นไม่ล่อเราขอให้ใจรักไม่คนแขนรักเหนียวแน่นและถึงจนกะบ่จมนักสิกลมหน้าพ่อสิยอมยามหัวมหา เสียงเสียง จนเงินไม่ใช่ของสำคัญซึ่งกันละแค่นั้นเป็นพอหากไม่ชอบละนอติดต่อหงทองไปก่อนนอ รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้คอยละเวบ้าวอนเกี่ยวกันก่อนละขันเกี่ยวกันก้อนเกี่ยวกันก่อนละน่าสะอ่อนน้ำพีเหตุจังใดสิได้เป็นของพี่สนองไม่ตีน้องแต่เป็นยังอย่าลาตาสั่งกันเด้อ หงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจทุกห้องว่างเปล่าเสมอไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใจแม่นแม่นชอบมาจองดวงใจขอขอให้ใจรักจริงอย่ามาขออิงละพี่กะชิงไปหาแฟนใหม่ บ่จริงอายอย่าเว้า บ่เอาอายอย่าว่าละอย่ามาตัวดอกลองละพ่อให้เอาแปกระเทินละโตกระเทินว่าได้กินคนสีดาพอได้ต้องมวยเล่นบักซุนละแต่เพียงงาเขาแต่ทางทางบัดก้าวถอนปานันละนาพี่ชายนาละนาพี่ชายนาตะหงทองมาหาอายเด้หัวอกสิเด้อา โอ้ผม
หมอลำตกหลุมหมอลำ
นี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เพียงแต่เบ้นค่ะ บรรยากาศดี เพชรบูรณ์ยามมื้อเช้าฮ้อนฮ้อนแม่
ผมแรงว่าเดี๋ยววันนี้
ตกแรงมาเริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวสั่นแล้ว
แปมมาจากหมงล่ะ แปมมาจากหมง
หนูมาฮอดเพชรบูรณ์แปดแปดโมงเช้าค่ะ
อ๋อนี่สิลูก
เอาฮอดลมเก่า
โอ้ลมเก่าพูด
ค่ะลมเก่า แปดแปดโมงค่ะนี่แหละค่ะ หมอลำกับสีเสียงมือแน่ค่ะแม่คะ
อย่างมวนอย่างมวนลูก
มือมือค่ะ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากทุกคนนะคะ วันนี้ หนึ่งสองสาม
มาไล่มาไล่
มาแล้วมาแล้วมา
ป๋อมแป๋มมาไล่นี่กับเพลงเมื่อกี้เด้
เอามือไป
ฮะ